สวัสดีครับ สวัสดี พี่พี่ FC ที่น่ารักทุกนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cm โอ๊ตเชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ สำหรับพี่ๆที่ติดตามกด Subscribe โอ๊ตแล้ว แล้วก็แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปของโอ๊ตนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปแบบถี่ๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลฮาโลวีนด้วยนะครับ ร้านที่ร้านก็อาจจะยุ่งบ้างนะครับ ก็จะพยายามนะครับสำหรับพี่ๆที่คิดถึงโอ๊ตก็จะพยายามทำคลิปนะครับ เพื่อให้หายคิดถึงนะคะ พี่ๆท่านไหนที่คิดถึงโอ๊ตก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็แจ้งสักข่าวให้ทราบนะครับ ตอนนี้คือมือถือเครื่องเก่าโอ๊ตนะครับ เบอร์เก่านะครับ ไม่มีไลน์นะครับ เพราะว่าพัง นะคะ เบอร์เก่าก็ยังไม่เปิดใช้ เพราะว่า พักไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้คือตั้งใจจะซื้อ iPhone นะครับ เดี๋ยวรอซื้อ iPhone แล้วก็จะใช้กลับไปใช้เบอร์เดิม นี่คือเบอร์ใหม่ในเครื่อง Samsung นะครับ สำหรับลูกค้าต่างๆนะครับ ที่กด Subscribe นะครับ ก็สามารถทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตอยู่ที่กาดหลวงนะครับ ก็มาช้อปปิ้งมาซื้อของจับจ่ายใช้สอยเรียบร้อยแล้วนะครับ จะกำลังจะกลับบ้านนะครับ จริงๆแล้วก็คือเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ เป็นเมืองที่มีศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ สวยงามนะคะ แต่โอก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ เรียกได้ว่าเป็น influ ที่ create ไม่เก่งนะครับเนาะ แต่ก็เดี๋ยวไว้ปรับปรุงนะครับ เดี๋ยวไว้มี ไอเดียดีๆนะครับ ก็จะทำคลิปนะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตอนนี้โอก็จอดรถตรงลานนี้นะครับ คือโอ๊ตอยู่จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่อายุ 15 นะครับ จนถึงวันนี้เชียงใหม่ก็ปรับปรุงพัฒนานะครับ อย่างยิ่งยวดเลยทีเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มุมนี้นะครับ ก็จะ มีรถดูดทรายนะครับ คือเป็นเหมือนเครื่องจักรดูดทรายนะครับ ในรอบๆนะครับ ทั่วนะครับ ทั่วแม่น้ำทั้งสายนะครับ แม่น้ำปิง ที่อำเภอเมืองนะครับ มันก็เลยทำให้ ตลิ่งแนวตลิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้แม่น้ำแม่ปิงนะครับ มี กว้างขึ้นนะครับ รู้สึกกว้างขึ้นนะครับ และมีความสงบร่มเย็นนะครับ มีมนต์เสน่ห์นะครับ ถ้าคอนโดมิเนียมนะครับ หรือว่าหอพักนะครับอพาร์ตเมนต์หรือว่าโรงแรมร้านค้าต่างๆ ที่อยู่ติดริมน้ำปิงนะครับ ก็จะ สวยงามนะครับ ดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็โอก็ได้ซื้อของมาแล้วก็แวะซื้อดอกไม้ด้วยนะครับ ให้ นะครับ ปกติแล้วนะคะ เมื่อก่อนนี่คือมีอารมณ์นะครับ ก่อนสมัยโควิดนะครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โควิดนะครับจัดดอกไม้ทุกอาทิตย์เลย นะครับ แต่ว่านะครับด้วยความประหยัด นะครับ ก็อาจจะไม่ได้จัดทุกอาทิตย์แล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับคิดถึงนะครับบรรยากาศเก่าๆก็เลยซื้อดอกไม้ อาจจะ ราคาย่อมเยานิดนึงนะครับ ก็ไปประดับ โต๊ะทำงานที่บ้านนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะพานะครับพี่ FC ไปร้านกาแฟ ร้านประจำของโอ๊ตนะครับครั้งใดนะครับ มามีโอกาสมากาดหลวงนะครับ จริงๆแล้วปกติเมื่อก่อนนะคะโอ๊ตมากาดหลวงหรือว่าตลาด ในกาดหลวงเนี่ยจะมี2ตลาดอยู่ติดกันนะครับ คือตลาดวโรรสแล้วก็ ตลาดต้นลำไยนะครับ มี2ตลาดอยู่2ฟากฝั่งนะคะ เดี๋ยววันหลังโอ๊ตทำคลิปนะครับ ก็ จะมาเกือบทุกวันนะครับ มาซื้อของนะครับ เพราะว่าตัดชุด นะครับจัดตัดชุดนี่คือแบบ ตลอดเลยนะครับ ทั้งปีนะครับเนาะแต่ว่าวันนี้นะคะโอ๊ตจะแนะนำนะครับ ในโซนของร้านกาแฟนะครับ ซึ่งสามารถเดินจากจุดนี้ไปได้ประมาณ 100-200 เมตรข้างหน้านี้นะครับ หรือว่า ด้านหน้านี่เองนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะพาไปนะครับ แล้วก็ เป็นร้านกาแฟประจำของโอ๊ตติดริมน้ำปิงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านจะน่ารักนะครับน่านั่งน่าดื่มแค่ไหนนะครับ และก็ที่นี่เองนะครับ ร้านกาแฟวาวีนะครับ สาขาริมแม่น้ำปิงกาดหลวงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟที่ น่ารักนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีนะครับติดกับบรรยากาศของกาดหลวงนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็มีการปรับปรุงพัฒนานะครับ มีการปรับปรุงพัฒนาเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ที่ปรับปรุงไปเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะเลยนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่โอ๊ตอยู่ในอำเภอเมืองมานะครับ แต่ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถเป็นสวนสาธารณะปรับเปลี่ยนมาหลายๆแบบนะครับ หลายๆแนวนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น สามารถในอนาคตก็อาจจะเป็นสวนหย่อม เป็นที่นั่งพักนะครับ ชมวิวได้ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นร้านกาแฟวาวีนะครับ แล้วก็เห็นกาแฟวาวีหลายๆสาขามีที่สนามบินด้วยนะครับ แล้วน่าจะมี บางจุดที่ กรุงเทพด้วยนะครับ ก็เป็นแฟรนไชส์นะครับ ก็กาแฟวาวีก็จะเป็นเขาลูกหนึ่งนะครับ ตอนที่โอ๊ตไปจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นภูเขาจังหวัดเชียงรายเป็นชื่อของภูเขา นะครับ นี่วันนี้โอ๊ตก็ช้อปปิ้งนะคะ เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มและหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็พี่ๆ FC ที่ติดตามโอ๊ตมาจากคลิป short นะครับ ก็สามารถนะครับ ดูคลิป short โอ๊ตได้นะครับ เดี๋ยวเราไปวันนี้จะสั่งอะไรดีเนาะ ราคาของกาแฟนะครับ เมื่อก่อนนะครับ แก้วจะมีแก้วที่สวยงามนะครับ แล้วก็แข็งแรงสามารถเก็บสะสมได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นานแล้วล่ะนับเป็นปีเลยนะครับ ที่โอ๊ตไม่ได้ดื่มกาแฟ ยี่ห้อนี้นะครับ แบรนด์นี้ นะครับ ก็ปิด 5 โมงเย็นเดี๋ยวต้องรีบไปสั่งก่อน ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงครึ่งแล้วครับ ร้านสวยเหมือนเดิม ดีขึ้นเนาะตรงเนี้ยตรงที่ลานเนี้ยงามดีเนาะเพราะตอนนั้นพี่จะเข้ามาแล้วมันเหมือนแบบเป็นเลอะๆอ่ะเนาะแล้วมีรถดูดทราย พี่ก็เลยไม่ได้เข้ามา
อันนี้เขาเพิ่งถมวันนี้เลยค่ะ
อ๋อนะพี่ก็ว่าเอ๊ะแปลกเพราะว่าวันนั้นผ่านมาเมื่อ2-3 วันก่อนอะ ตรงนี้ยังแบบได้เรียบเลยเนาะ
แม่นค่ะ
โอเคใกล้ปิดแล้วเนาะมีไออย่างพ่องครับ เดี๋ยวเด้อดูเด้อ มัทฉะนมโอ๊ตเออแปลกดีแล้วก็เพิ่มช็อตอีก15 บาท พี่เอาเนี้ยแหละมัทฉะนี้เนาะ มาใส่นมข้นหวานมาใส่คอฟฟี่เมดน้ำเชื่อมไม่ใส่เป็นไม่หวานเนาะ
แล้วขนมเพิ่มกับ
ขนม
เป็นคุกกี้
เมื่อกี้90แล้วเนาะ มีคุกกี้ยัง
นี่แล้วก็ butter cake
โอ้น่าสนใจ สวยงามนะครับ ร้านกาแฟแล้วก็จะตกแต่งแบบ Colonial นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ด้านหลังนะครับ ช่วงนี้นะครับ ประตูตรงนี้ยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็ห้องน้ำยังใช้ไม่ได้ เนื่องจากว่ายังไม่ได้ปรับปรุงในโซนนี้นะครับ โอ้โหนะครับ ถ้ามานั่งมุมนี้หรือว่ามุมด้านนอกสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการสูบบุหรี่นะครับ ก็สามารถกินลมชมวิวดื่มด่ำบรรยากาศได้อย่าง นะครับจุใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีการตัดต้นไม้นะครับ ให้โล่งเตียงตรงนี้นะครับ ก็เลยทำให้ไม่ได้บดบังทัศนียภาพของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็อยากจะแนะนำนะครับ FC ก็มาเที่ยวเชียงใหม่ก็แวะมาที่ร้านนี้ได้นะครับ พอถึงวันนั้นนะครับ ตรงนี้ก็คงปรับปรุงไปได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ คาดว่าช่วงลอยกระทงนะครับ ร้านนี้ก็น่าจะ เป็นอีกจุด